อ่าเขาเรียกอะไรคดีบ้านกกอกนะ เห็นมีมีคนโทรมาเขาบอกใน YouTube ด่ากันลั่นเลย นะครับแล้วมีน้าตรงน้าแต่อะไรเห็นเขาบอกอะนะ เอ่อน้องชายของ นางแตนกับแม่น้องชมพู่เนี่ย ถึงก็บอกว่ามี เอฟ ซี ของฝ่าย เอฟ ซี ของทางจำเลยไปข่มขู่ อะไรระวังตัวเรื่องอะไรต่างๆนะ นะครับคือคืออย่างนี้ ไอการข่มขู่กันเนี่ยนะเอ่อถ้าข่มขู่พยานเนี่ยนะสมมติสมมติจำเลยข่มขู่พยานและเป็นพยานสำคัญเช่นขู่ฆ่าอะไรเงี้ย ก็อาจจะโดนถอนประกันได้จำเลยจำเลยก็หมายถึงนายชัยพล แต่ดูจากในในคลิปในอะไรต่างๆแล้วคนที่ขู่ไม่ใช่นายชัยพลเป็นบุคคลอื่นไปขู่ ไปขู่ในในแต่หรือไงน้อง น้องนางแตนแล้วก็น้องแม่น้องชมพู่เนี่ย ก็คือนายแต่เขาก็เป็นยูทูบเบอร์เขาก็เขาก็พูดเขาทุกวันตามภาษาของเขาไป เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นพยานสำคัญหรือไม่ในคดี น้องชมพู่ถ้าเป็นพยานน้องชมพู่แล้วมีการข่มขู่เนี่ยแล้วมันเชื่อมโยงไปถึงจำเลยจำเลยก็อาจจะโดนถอนประกันได้ นะครับ นะแต่คิดว่านายชัยพลก็คงปฏิเสธว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะใครข่มขู่ก็ไปว่าคนนั้นก็เห็นได้ข่าวว่ามีการไปแจ้งความคดีคดีสำคัญที่ผ่านมาเนี่ยผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะคดีสำคัญนะ ที่โทษประหารชีวิตเหมือนคดีนายชัยพลเนี่ยคดีฆ่าเด็ก คือถ้าพยานปากไหนเป็นพยานสำคัญและมีการข่มขู่เนี่ยก็แสดงว่า พยานนั้นอาจจะทำให้จำเลยติดคุกได้เพราะนั้นจำเลยก็อาจจะต้องทำให้พยานนั้นหายไปก็ได้ คดีอื่นๆนะไม่ใช่คดีนี้นะมันก็อาจจะมีการยิงทิ้งเก็บอะไรเป็นไปได้หมด คือการข่มขู่ว่าเดี๋ยวสมมตินะสมมติสมมติมีการข่มขู่ว่าเดี๋ยวกูจะฆ่าให้ตายเนี่ย นะ หรือมีข่าวลือว่าไอ้คนเนี้ยจะโดนเก็บเนี่ยคือข่าวลือคือความจริงที่มาก่อนเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยนายแต่ก็ต้องระวัง อย่าไปประเมินประเมินผิดนะครับว่า อย่าไปประเมินต่ำเพราะว่าอะไรเพราะคดีที่จำเลยโดนโทษประหารชีวิตเนี่ยแต่ผมไม่ได้หมายถึงคดีของนายชัยพลนะ บางครั้งจำเลยเนี่ยบางทีเขาอาจจะโกรธแค้นได้หรือว่ากลัวว่าจะไปเปิดเผยความลับแล้วเขาอาจจะต้องติดคุกหรือโดนประหารไม่แน่เขาอาจจะเก็บพยานก็ได้มันเป็นไปได้หมดอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่ โดนข่มขู่เนี่ยแสดงว่ามีโอกาสตายพูดง่ายๆนะเออเพราะฉะนั้นนายแต่ต้องระวังมันมันมีโอกาสตาย นะครับมีโอกาสเสียชีวิตเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้ามีการข่มขู่และพยานสำคัญเนี่ยถ้าพยานปากนี้ตายแล้วจบอะไรเงี้ย ก็ ก็ดูในขนาดคดีสำคัญสำคัญเนี่ย นะพันตำรวจโทคนหนึ่งที่นครสวรรค์เนี่ย ที่โดนคดีฆ่า นะอุ้มพี่ชายผู้พิพากษาเนี่ยเอาไปฆ่าไปนั่งยางเหลือแต่แหวนนะ นะนะเหลือแต่แหวนเอาไปนั่งยางเพราะฉะนั้นในแต่ก็ต้องระวัง นะครับว่าการข่มขู่มันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะ อาจจะเหลือแต่แหวนก็ได้ไม่ได้ดูเนี่ยดูเหลือแต่แหวนขนาดพี่ชายผู้พิพากษานะแล้วมีหลายคดีนะครับที่พยานโดนยิงหน้าศาลยังไม่ทันไปขึ้นเป็นพยานเพราะฉะนั้น ถ้านายแต่เป็นพยานในคดีบ้านกกอกนี่ก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวก่อนขึ้นศาลเพราะอะไรเพราะไม่แน่ อาจจะถูกฆ่าตายก็ได้หรือไม่ได้ก็ได้เพราะว่าการข่มขู่เนี่ยถ้ามันแรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีการทำจริงก็ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะสมมตินะสมมติ นะสมมุติว่าเป็นเรื่องเรื่องจริงนะผมก็ไม่รู้ใครขู่นะ มันน่ากลัวมันมันมันตายได้อะ อย่าทำเป็นเรื่องเล่นนะทุกวันเนี่ย ในศาลมันมีสองอย่างศาลยุติธรรมกับศาลเตี้ยศาลเตี้ยเนี่ยมันคุ้มครองอะไรไม่ได้เลยมันระวังเราออกรถออกจากบ้านปุ๊บเราไม่รู้ว่าใครจะมายิงเราออกไปทำนาอาจจะถูกยิงตายก็ได้ แล้วเดี๋ยวนี้การจ้างมือปืนจ้างอะไรมันไม่กี่ตังค์ต่างจังหวัดนี่มันน่ากลัวเพราะนั้นในแต่ก็ต้องระวังก็ฝากไว้เห็นดูข่าวนะ ไม่รู้ใครขู่ก็ไม่รู้ นะเกี่ยวกับจำเลยหรือไม่อันนี้เราไม่ทราบเราจะไม่ไปใส่ร้ายใครแต่ว่าน่ากลัวมีโอกาสตายได้ ถ้าลองเขาขู่ขนาดแบบถ้าขู่เปิดเผยยิ่งน่ากลัวใหญ่เลย นะครับอันนี้ก็ฝากฝากก็ต้องดูแลตัวเองนะพยานสำคัญนี่ต้องระวัง นะ อืม นะครับแล้วยิ่งถ้าจำเลยเป็นคนมีตังนะ มีตังมีพวกมีอะไรต่างๆนี่ก็ต้องระวังนะแต่แต่ผมไม่ได้หมายถึงนายชัยพลนะ เดี๋ยวจะมาฟ้องผมหมิ่นประมาทนะไม่เกี่ยว นะเพราะนั้นแบบมีโอกาสตายได้อะ เดี๋ยวจะกลายว่าถึงถึงเวลาขึ้นศาลคดีน้องชมพู่แล้วปรากฏว่าพยานโดนยิงตายไปหมดแล้ว นะนะก็เป็นประโยชน์กับจำเลยก็ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับ นะจำเลยจุกครู่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง นะต้องระวังนะครับเป็นไปได้หมด อย่าอย่าอย่าทำไปเล่นนะ บางคนก็บอกว่านายชัยพลไม่ฉลาดไม่จริงครับผมว่านายชัยพลเป็นคนฉลาดนะครับเนี่ยมีคนถามมาก็ตอบ นะเขาก็จะสลับซับซ้อน นะครับอันนี้ก็ฝากฝากเอาไว้นะระวังตัวนะครับ อืม อืม นะครับมันมีโอกาสโดนเก็บโดนยิงทิ้ง นะเพราะเงินมันสามารถทำได้เงินไปจ้างมือปืนที่กี่คนก็ได้ นะนะครับตำรวจอะไรต่างๆมาคุ้มครองพยานผมว่าดูแลไม่ไหวแล้ว นะอันนี้ผมฝากไว้ต้องระวังตัว ไปไหนมาไหนก็ต้องระวัง ขับขับมาอาจจะโดนรถเบียดตกถนนโดนยิงทิ้งโดนอะไรอุ้มหายอะไรมันเป็นไปได้หมดอะเยอะแยะ นะคดีคดีทนายสมชายเนี่ยเห็นไหม นะเข้าไปรู้เรื่องคดีอะไรเขาเยอะเที่ยวไปร้องเรียนที่นั่นที่นี่ทนายสมชายจำได้ไหมสุดท้าย ทนายความยังโดนอุ้มหายเนี่ย เพราะฉะนั้นทนายความที่ชอบไปร้องเรียนตามโรงพักชอบโพสต์เฟซบุ๊ก นะเอ่อชอบโพสต์เฟซบุ๊ก นะไปแจ้งความจับคนนั้นคนนี้ก็ระวังจะหายไป ถ้าโพสต์เฟซบุ๊กหลายคดีก็อาจจะไม่รู้อะไรไหนเป็นคนอุ้มไป สมัยทนายสมชายนะก็โดนอุ้มหายไปบริเวณหน้าสนามกีฬาหัวหมาก ทุกวันนี้ก็ยังไม่เจอซากศพของทนายสมชายเลยเพราะนั้นก็ฝากฝากพวก นักกฎหมายที่ชอบโพสต์เฟซบุ๊กไปแจ้งความจับคนนั้นคนนี้พูดจาท้าทายอะไรต่างๆนี่ก็ต้องระวังเพราะอาจจะหายได้ ก็ฝากฝากไว้ว่าการดำเนินคดีไม่จำเป็นจะต้องมาโพสต์มาอะไรต่างๆต้องเงียบๆนะครับต้องเงียบๆนะฮะฝากฝากไว้อืม ครับนะ เออนะครับ อืมต้องระวังนะครับต้องระวังฝากไว้นะคดีบ้านกกอกนะครับ ถ้าคุณโดนขู่เนี่ยก็หมายความว่าเขาอาจจะเอาจริงก็ได้ แล้วไม่รู้ว่าเขาจะฆ่าคุณทิ้งเมื่อไหร่มันเป็นไปได้หมดก็ฝากฝากไว้ต้องระวังตัว นะครับ นะแล้วเวลาตายเนี่ยมันก็จะหาศพยาก นะเอาคุณดูแล้วกันดูขนาดศพน้องชมพู่เนี่ย ไปอยู่นู่นบนยอดเขาอะไรภูเหล็กไฟหรือไงแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาขึ้นไปนะ นะเออเราไม่รู้ตอนนี้ก็ต้องรอศาลตัดสินว่าใครเป็นคนเอาน้องชมพู่ไปตายอยู่บนนั้นนะเพราะฉะนั้น พยานปากไหนก็แล้วแต่ที่ไป พูดจาถึงนายชัยพลก็ต้องระวังเพราะขนาดน้องชมพู่ยังไปอยู่ยอดเขาเลยอ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดเขาจะฆ่าพยานหรืออะไรสมมติสมมติสมมติจะมีมีคนคิดจะฆ่าพยานปากนี้นะซึ่งไม่รู้เป็นใคร ผมไม่ได้หมายถึงนายชัยพลเนี่ย อาจจะไม่เหลือเลยอ่ะป่นเลยอาจจะเหลือแต่แหวนนะครับนะเพราะนั้นก็ต้องระวังนั่งยงนั่งยางอย่างนี้มันง่าย และยิ่งแถวจังหวัดมุกดาหารนี่มันเป็นป่าทั้งนั้นนะเพราะนั้นก็ระวังนะใครเป็นพยานระวังนะ นะครับระวังตัวผมบอกไว้ อืม เอาละครับ วันนี้ นะครับน่าจะได้เวลาพอสมควรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ทั้งทาง Facebook ทนายคลายทุกข์ YouTube สองช่องช่องทนายคลายทุกข์กับช่องทนายคลายทุกข์ Official ก็ลองมาช่วยกันกดแล้วก็ TikTok นะครับวันนี้ก็กราบขอบคุณช่วยกดติดตามกดแชร์ด้วยสวัสดีครับ